สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้วันที่ ยี่สิบ จินตนาจะลงแนวทาง อ่าของเซียนกุดจับเด้อค่ะคุณผู้ชม ซึ่งงวดที่แล้วของเพิ่นเข้าอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ อ่าเซียนกุดจับค่ะเพิ่นเข้าตัวมันก็กอดกันเนาะค่ะเหมือนคล้ายๆกันหมดเลยค่ะคุณผู้ชมคล้ายๆกันก็คือแบบว่าตัวเลขที่เพิ่น อ่าเลขหลักเพิ่นนะคะที่เพิ่นให้มาค่ะเลขเด่นเลขหลักเพิ่นมันกอดข้อกันค่ะคุณผู้ชมเจ็ดแปด อ่าเป็นน่าเสียดายแต่ละเจ้าเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะแต่ละเซียนเพิ่นให้มาเนาะค่ะค่ะก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบพระคุณเซียนกุดจับค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างในช่องจินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชมให้มางวดแรกก็คือศูนย์สามกะกะเขาศูนย์สามเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเข้ามางวดเมื่อกี้นี่อ่าเข้าตัวมันอ่าตัวเด่นนะคะคุณผู้ชมมันกอดคอกันค่ะ ให้สังเกตเด้อค่ะคุณผู้ชม อ่าตัวเลขของจินตนาที่ทุกเซียนเลยค่ะงวดที่แล้วนะคะกอดข้อกันแทบทุกทุกอ่า ทุกอาจารย์เลยค่ะคุณผู้ชม อ่าเพราะฉะนั้นงวดต่อไปนี่ค่ะงวดเนี่ยงวดวันที่หนึ่ง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะคุณผู้ชม ให้สังเกตซอยกันค่ะเผื่อมันกอดคอกันอีกเนาะค่ะคุณผู้ชม อย่าเผลออย่าปล่อยวางมันตรงนั้นนะคะอย่าปล่อยใจว่าโอ๊ยอ่ามันจะกอดกันบ่ซี้เนาะค่ะมันเป็นไปได้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็อ่าอย่างเซียนอุดรเพิ่นก็ตัวเลขที่ต้องมีน่ะค่ะคุณผู้ชมมันก็ไปไปกอดคอกัน ของเซียนกุดจับเพิ่นตัวเด่นมามันก็กอดข้อกันจั่งซี้แหมคะอืมมันก็น่าคิดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปแบบนั้นเนาะค่ะตัวจับคู่ให้บ่เข้าค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นงวดนี้ อย่าเผลอค่ะเรามาปรองดองกันค่ะคุณผู้ชม <laughs> มาสังเกตมาปรองดองกันค่ะมาซอยกันเบิ่งค่ะคุณผู้ชมวิเคราะห์ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ชอบด้วยกันชอบเรื่องเดียวกันชอบแนวทางเดียวกันคือแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะคุณผู้ชม ผู้ลางคนเพิ่นว่าอ่าลงลาวสตาร์ลาวพัฒนาลงไอ้ฮานอยเพิ่นบ่เล่นเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเพิ่นก็รอเบิ่งรัฐบาลไทยแต่จินตนาก็ ลงช้ากว่าหมู่ค่ะก็ ลงแนวทางของแต่ละวันประจำวันให้ทุกมื้อทุกมื้ออยู่เนาะค่ะคุณผู้ชมก็บ่ทันได้ลงรัฐบาลไทยมื้อนี้จินตนาขอลงรัฐบาลไทยรัวๆเลยก็แล้วกันค่ะคุณผู้ชมให้มันได้จักคลิปก็ให้มัน บ่ต้องให้ตกค้างเลยค่ะคุณผู้ชมเนาะอยู่ในคลิปของจินตนาทั้งหมดเลยถ้าผู้กดติดตามก็จะเห็นแนวทางของจินตนาทั้งหมดเนาะค่ะแนวทางรัฐบาลไทยก็จะเห็นเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะแนวทางลาวสตาร์ฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็ออมสินค่ะคุณผู้ชม จะได้เห็นอยู่ในคลิปใน ของจินตนา Channel อยู่ในช่องของจินตนาเด้อค่ะคุณผู้ชม กดติดตามไว้นะคะ จะได้เห็นแนวทางทุกๆแนวทางค่ะ มักลาวสตาร์กะเล่นลาวสตาร์ค่ะคุณผู้ชมก็เข้าไปเบิ่งก็รอคอยค่ะ จินตนาลงให้ทุกวันค่ะ แล้วก็ชอบฮานอยจังซี่นะคะคุณผู้ชมที่ชอบฮานอยกะฮานอยของพอเสิร์ชก็ติดตามไว้ค่ะกะถ้าเบิ่งค่ะของจินตนา จินตนา Channel นะคะคุณผู้ชมแล้วก็อยากดูลาวพัฒนาก็รอจันทร์พุธศุกร์มีลาวพัฒนาของมาดาม แล้วก็ลาวพัฒนาของพอเสิร์ชค่ะสองเจ้านะคะ คุณผู้ชมอยู่ในช่องจินตนาค่ะแล้วก็ผู้สำหรับผู้ที่ชอบรัฐบาลไทยก็รอค่ะ เป็นช็อตๆไปเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเป็นแต่ละเซียนจินตนาจะไล่ลงให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเลขที่เคยเข้าของงวดก่อนงวดที่แล้วแล้วก็งวดนี้เนาะค่ะคุณผู้ชมเฮามาลุ้นนำกันพร้อมค่ะ อ่าทีนี้คำเตือนอยากให้เป็นดูแค่เป็นแนวทางนะคะคุณผู้ชม เพราะตัวเลขมีเข้ามีหลุดแนวทางเราอย่าไปจริงจังเกินไปค่ะให้เบิงให้ม่วนเนาะค่ะคุณผู้ชม ให้ดูเพลิดเพลินค่ะเฮามักตัวเลขนำกัน เบิงผู้หนึ่งเบิงตัวหนึ่งผู้หนึ่งกับเบิงตัวหนึ่งค่ะซอยกันเนาะค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เอามาวิเคราะห์ด้วยกันค่ะ ด้วยการคอมเมนต์ค่ะคุณผู้ชมคอมเมนต์มาว่าอ่าฝันแบบนี้แบบนั้นตรงกับเลขนั่นเลขนี้เนาะค่ะเป็นกำลังใจแชร์ความรู้สึกต่อกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเว้าสู่กันฟังค่ะ อ่าสำหรับผู้ที่มักรัฐบาลไทยเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะมีอันไหนที่มันแม่นๆก็อยากมาแชร์ให้ เอ่อ พวกเพื่อนๆพี่ๆพ่อๆแม่ๆได้เบิ่งนำว่าตัวเองเคยฝันแม่นจั่งซี้นะก็เอามาลงคอมเมนต์ก็ได้เด้อค่ะคุณผู้ชมเด้อจินตนาจะเอาขึ้นมาพูดมาคุยให้ฟังค่ะคุณผู้ชมให้เพิ่นได้ยินนำเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะแบ่งปันได้กุศลค่ะคุณผู้ชมค่ะค่ะเบิ่งตัวเลขนำกันแล้วก็ฮักกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ทิศทางของเอ่อทิศทางของเลขเนาะค่ะคุณผู้ชม ทิศทางไปทางไหน ก็เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะจะได้รู้ว่าอ่าผู้นี้มักตัวนี้เอามาแบ่งปันกันค่ะเอามาแชร์กันนะคะคุณผู้ชมมาแชร์กันว่าเลขตัวนี้น่าจะมานะเลขตัวนี้น่าจะไปอย่างนั้นอย่างนี้นะจังซี้นะคะเหมือนได้มาเตือนกันนำเนาะค่ะคุณผู้ชมถ้าจะให้จินตนาเตือนคนเดียวก็ก็ถ้าจะเตือนจริงๆแล้วจะมาเสนอทำไมสิว่าเด้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะแต่จริงๆก็เสนอเป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมมีว่าเออตัวนี้บ่น่าจะมาเด้จะควรจับใส่กับตัวนั้นตัวนี้เห็นนะก็แชร์กันได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเบิ่งนำกันค่ะคุณผู้ชม อ่าจินตนายินดีรับฟังคำติชมของผู้ชมเด้อค่ะจะอยู่ได้ก็ด้วยคนที่ดูเท่านั้นนะคะเป็นกระจกส่องเงาให้จินตนาพูดแนวทางเป็นยังไงบ้างสินะคะคุณผู้ชมแล้วก็จินตนาขอขอบพระคุณเด้อค่ะคุณผู้ชม อ่าที่ ติชมเข้ามาค่ะอ่า ว่าแนวทางของจินตนาจัด เป็นแนวทางที่ อ่าเป็นระเบียบเป็นอย่างสินะคะคุณผู้ชมจินตนาก็ขอขอบพระคุณหลายๆค่ะ ขอบพระคุณที่ชมเข้ามาค่ะ แล้วก็อยากได้ยินคำติด้วยค่ะ เพื่อเป็นการปรับปรุงเนาะค่ะ เพื่อเป็นการพัฒนาของแอดมินเนาะค่ะ จินตนาอยากแชร์ความรู้สึกบางอย่างก็อยากเว้านั่นนี่ไป แต่ก็ไม่อยากให้มันกระทบกับการที่ผู้ฟังมาฟังเฮาเนาะค่ะ อ่า บางที่เฮาเครียดๆอยู่ เฮาก็มาฟังสิ่งที่เครียดๆ เฮาก็บ่อยากฟังเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ อย่างน้อยๆเราเหนื่อย เรามานั่งฟังสิ่งที่ดีๆ มีสาระให้เรามีข้อคิดจังซี้เนาะค่ะ คุณผู้ชม เหมือนเป็นการให้กำลังใจกันจังซี้ มันก็หายเหนื่อยเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ อย่างบางคนเหนื่อยใจเนาะค่ะ พอดีมาเจอคำเว้าที่แบบ อืม สะดุดเนาะคำนี้น่าคิดเว้ย ก็เฮ็ดให้เฮาฮึดสู้ขึ้นมาค่ะ คุณผู้ชม บางครั้งเฮาเมื่อยกายอยู่จั่งซี้ เฮามาได้ยินเสียงเว้าที่แบบ โอ๊ย จักแม่นเว้าหยังดอกรำคาญจั่งซี้เนาะค่ะ มันจะทำให้เราเหนื่อยค่ะ คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแชร์กันได้ค่ะ ลองถอดแว่นกันก็ได้ค่ะคุณผู้ชม เหลียวบ่เห็นตัวเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โอ้ย ขณะนี้ยังบ่ถึงหกสิบนะคะ กำลังจะหกสิบ อีกบ่กี่มื้อค่ะ คุณผู้ชม <laughs> ใกล้จะถึงวันที่หนึ่งแล้วค่ะ วันที่หนึ่งเนี่ยก็จะย่างเข้าแล้วค่ะ หกสิบค่ะ คุณผู้ชม อ่า ดูสายตายังเหลียวบ่เห็นค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก็คือเฮาโสกันแล้วก็ อ่า ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ตัวเลขแนวทางของเซียนกุดจับค่ะ ที่เพิ่นให้มาก็เข้า มีเข้ามีหลุดค่ะ คุณผู้ชม จินตนาขอไอ้เตือนไว้ก่อนนะคะ อย่าจริงจังค่ะ เพราะว่าตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะ คุณผู้ชม อาการว่าปกตินะ เหมือนจะจามอยู่เลยนะคะ อ่า เพราะว่าตัวเลขแนวทางเพิ่นมาจากคำนวณค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็เอาด้วยที่ว่าบางคนคำนวณมาแล้วเลขจะเข้าหรือบ่เข้าบ่เพิ่นก็เอาไปเสี่ยงสิก็มีค่ะ คุณผู้ชม เอาไปเสี่ยงทางฝันว่าให้ต้องฝันแบบนั้นแบบนี้ เอาคุณผู้ชมก็เสี่ยงเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ด้วยความเชื่อเด้อค่ะ คุณผู้ชม สำหรับผู้บ่เชื่อก็เบิ่งไปตามนั่นล่ะค่ะเนาะ อ่า ต่างคนต่างมักค่ะ จินตนาก็ได้แค่เอามาเหมือนสะกิดให้รู้ว่าบางอย่างคิดบ่พอเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ แชร์กันค่ะ ว่าเอาไปลองเบิ่งค่ะ ผู้เสี่ยงแม่นๆจังซี่เนาะค่ะ คุณผู้ชมเทื่อตัวเลขมันเข้าก็ค่อยจัดเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ อย่างน้อยๆก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะ จะได้เป็น อ่า พอได้มีความหวังเนาะค่ะ คุณผู้ชม จะได้บ่พลาดค่ะ เทื่อบางที่มันออกสองตัวล่างสินะคะ สามตัวหน้า สามตัวหลังเนาะค่ะ คุณผู้ชม หรือว่ารางวัลที่ห้าที่สี่จังซี่นะคะ ถึงบ่หวังที่หนึ่งกะ ถึงหวังที่หนึ่งอยู่นะคะ คุณผู้ชม แต่กะ อ่า มันอาจจะไม่ถึงบุญวาสนาเฮาบ่ถึงอย่างน้อยเฮาก็ได้แบบ สอง สาม สี่ ห้าอยู่นะคะ คุณผู้ชมเนาะ ซื้อสลากกินแบ่งไว้ค่ะ อ่า แล้วก็ไปดูตัวเลขกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาจะไล่ลงคลิปให้ต่อๆไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเซียนกุดจับให้มาเด่นบนล่างค่ะ สี่ กับ สาม ค่ะคุณผู้ชม ให้เด่นบนล่างด้วยนะคะ สี่ กับ สาม มีทั้งหมด สอง สูตรค่ะ สูตร หนึ่ง ให้ สี่ กับ สาม ค่ะ สี่ กับ สาม เพิ่นจับคู่ให้ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สี่ แปด สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ สาม สาม แปด และ สาม ห้า ค่ะคุณผู้ชม ขีดเส้นใต้ให้ก็คือตัวเน้นนะคะคุณผู้ชม แล้วก็สูตรที่สองเพิ่นให้มาได้เจ็ดกับหกค่ะ เจ็ดกับหกจะมาไหม อ่า ข้าวที่แล้วมันก็กอดข้อกันนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เลขติด ที่ต้องมานะคะคุณผู้ชม เลขติดเพิ่นให้มาก็คือคล้ายๆกับเหมือนกับตัวไปวินกันนะคะ ก็คือต้องมี มีเก้า มีศูนย์ มีแปด มีห้าค่ะ จะมาบอค่ะคุณผู้ชมบนล่างเหมือนกันนะคะ อ่า เป็นเพิ่นจับคู่ให้กับเก้าศูนย์ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ขออภัยทีค่ะ อ่า เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด แปดเจ็ด ห้าเจ็ด เก้าหก ศูนย์หก หกแปด และหกห้าค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดเป็นแนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ คุณผู้ชม ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย อ่า นำมาให้คุณผู้ชม เพื่อไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ เราก็เบิ่งให้ม่วนให้ซื่นสำหรับคุณผู้ชมที่เขามาเบิ่งช่องจินตนา Channel แล้วนะคะ ดูแนวทางของเซียนกุดจับถ้าชอบก็จัดเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แล้วก็ขอคอมเมนต์ติชมด้วยค่ะ ว่าตัวเลขตัวไหนมันจะมากับตัวไหนเนาะค่ะ คุณผู้ชมแชร์ความรู้สึกให้จินตนาได้เห็นนำเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ อย่างน้อยๆก็ อ่า เป็นหมู่คุยกันเนาะค่ะ จินตนากับบ่มีหมู่คุยเพื่อที่จะ อ่า หาทิศทางหาตัวแนวทางประกอบประกบกันเนาะค่ะ ให้ซอยกันคิดค่ะ คุณผู้ชม สองคนช่วยกัน หลายคนซอยกันค่ะ คุณผู้ชม อยู่คนเดียว คิดคนเดียวมันพลาดได้ค่ะ เอาค่ะ คลิปนี้จินตนาขอขอบพระคุณ คุณผู้ชมที่เขามาเบิ่งช่องจินตนา Channel ค่ะ ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ขอให้คุณผู้ชมจงโชคหมานลำลำรวยๆ ให้หมดหนี้หมดสิน ให้หมดความทุกข์ใจทุกข์กายค่ะ คุณผู้ชม ขอให้มันมาในวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ให้ถูกหวยกันทุกๆคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ